ครับวันนี้มาพูดเรื่องทุเรียนปลูกกี่ครั้งก็นั่งแท่นตาย มาดูครับ การเตรียมหลุม ไปดูที่จาก ที่ปลูกไว้เมื่อก่อนเลยครับ จากที่ซื้อมากี่ครั้งกี่ครั้งก็นั่งแท่นตายหมดครับซื้อมา มันมีปัญหาเรื่องระบบราก ซึ่งอันนี้เพาะจากเมล็ดทุเรียนบ้าน ดูครับ ถึงจะเตรียม หลุมยังไง เตรียมหลุมยังไงก็ตายครับถ้าระบบรากมีปัญหาไปดูต้นเมื่อก่อนครับ ครับ ถ้าเราเข้าใจธรรมชาติของเขาดูอย่างต้นนี้ เราแค่ ออกมาตั้งแล้วก็เปิด ข้างท้ายถุงเขาแล้วก็ตั้งเขาจะดูครับตากล้องมาดูครับถ้าเราเข้าใจระบบธรรมชาติของเขาดูครับ รากของเขารากตะขาบเขาจะหากิน ต้องการอากาศดูครับ จะเจริญเติบโต ไม่ต้องใส่ปุ๋ยไม่ต้องบำรุงให้เสียเวลา จะไม่นั่งแท่นตายครับดูครับ ดูครับรากตะขาบเขา ดูครับตะกล้อง ความสมบูรณ์ของดิน จะไม่ค่อยมีปัญหาเรื่องตายนะครับดูครับมาดูใกล้ๆครับเห็นไหมครับ ถ้าเราเข้าใจธรรมชาติของเขา ครับที่เราพยายามจะปลูกกันครับ ครับ มาดูอีกครับ ดูครับ นี่คือทุเรียนบ้านที่เราเอาเมล็ดแล้วก็ตั้งไว้เฉยๆครับ รากเขาจะชอนชัยลงไปเองครับโดยเลียนแบบธรรมชาติดูครับอันนี้การเหน็บข้างครับ เหน็บข้างหลังจากนี้เราก็จะควัน แล้วก็จะเจริญเติบโตครับดูครับระบบรากเขาเราเลียนแบบธรรมชาติครับ ถ้าซื้อมาจากตลาดระบบรากเขาจะมีปัญหาเยอะ อันนี้ที่เราเพาะเองครับดูครับ ดูความแตกต่างดูครับเพื่อนๆอันนี้เราจะเสริมรากเพื่อความมั่นคง ถ้าราก เน่าจะมีในนี้สองเสริม เพิ่มอีกครับต่อไปเราก็จะเพิ่มอีกเดือนหน้าเราเพิ่มอีกครับดูครับไปดูที่เราซื้อจากตลาดครับ ดูครับ ทุเรียนบ้านถ้ารากเข้าสมบูรณ์จะไม่มีปัญหาครับจะไม่นั่งเหลืองดูยอดครับ จะชุงชะลูดเจริญเติบโตตลอดเวลาครับมาดูอีกครับ ครับเพื่อนๆ อันนี้ที่เราเสียบข้างมาแล้วดูครับ จากทุเรียนบ้านจะประหยัดต้นทุนได้เยอะครับไม่ต้องไปซื้อดูครับความเจริญเติบโต จะลดต้นทุนได้เยอะครับ ดูครับ อันนี้จากที่เราเพาะเดี๋ยวจะไปดูวิธีการทำหลุมปลูกครับดูครับ เริ่มเจริญเติบโตแล้วครับดูครับ จะค่อนข้างจะไวมากครับอันนี้คือการ เสียบยอดครับ มูซันคิงครับไปดูอีกครับ ครับ ดูความแตกต่างที่เราเสียบยอดครับ ดูความเจริญ ดูครับ ดูยอดของครับ ไปดูที่ซื้อจากตลาดครับความแตกต่าง ครับเพื่อนๆซื้อจากตลาดใช้เวลาค่อนข้างจะเยอะ นั่งเกร็งอยู่ดังนั้นนะครับใบก็เล็ก น่าจะเกิดจากปัญหาเรื่องระบบรากครับ ดูครับ มีปัญหาเยอะ เหลืองแคระแกน ดูความแตกต่างครับเพื่อนๆนี่คือทุเรียนบ้านที่เอาเม็ดมาตั้งไว้ดูความแตกต่างความสูงใบของเขาครับจากธรรมชาติการเจริญเติบโตมาดูต้นนี้กับตากล้อง ครับดูครับขนาด เป็นทุเรียนนก ที่ซื้อมาก็ยังดูแคระกันครับดูครับ ดูแคระกันอย่างนั้นต่อไปเราจะเปลี่ยนยอดหมดครับหรือว่าเสียบข้าง จะเปลี่ยนหมดครับ ซื้อจากตลาดดูครับ ความเจริญเติบโตแตกต่างครับ จากการเพาะเมล็ดไปดูวิธีปลูกครับ ครับ ซึ่งวิธีนี้จะอัตรารอด 100% ครับ เราจะมีส่วนผสมของ อันนี้คือ ทรายครับเพื่อความโปร่งครับพูดไม่ค่อยถูกอันนี้คือ ถ่านครับถ่านบดดูครับ ถ่านบด ผสมให้รากเขาจะไม่มีปัญหาครับ รากเขาจะไม่มีปัญหา ทำให้ดินโปร่ง ครับ ส่วนมากจะมีปัญหาเรื่องระบบรากครับเราซื้อมาจากตลาด จะมีปัญหาเยอะครับการตัดรากเข้ามาหลายครั้งดูครับ ทรายช่วยระบายน้ำครับส่วนถ่าน ช่วยเก็บความชื้น เก็บจุลินทรีย์ครับ อันนี้คือตัวช่วยครับหลังจากนี้รดครับจุลินทรีย์ชาวปลวกรักษาโรคครับ ดูครับ อันนี้มีปัญหาครับ ต้องทิ้งถ้าอย่างนี้ อย่างนี้ไม่มีปัญหาครับ ส่วนมากถ้ามีปัญหาจะเกิดปัญหาอย่างนี้ตลอดครับ ดูครับ ปลูกไปก็เสียเวลาครับถ้าระบบราก เริ่มต้นรากไม่ค่อยดีก็มีปัญหาตลอดครับถึงจะให้ปุ๋ยยังไง ยาดียังไงก็เกิดปัญหาครับ ต้อง โดยพรางแสงประมาณ 6 เดือนครับ ต้องพรางแสง ช่วงระยะอ่อน หรือว่าอีกกรณีหนึ่งครับเพื่อนๆ ช่วงนี้ปลายฤดูแล้ว ตั้งเมล็ดเลยครับ ตั้งเมล็ดให้ห่างกัน แต่ละต้นบางทีความสมบูรณ์ไม่เหมือนกัน ตั้งเมล็ดตั้งไปเลยครับ ตั้งแล้วก็จะ ชนชัยรากแก้วลงไปเองครับ เหมือนกับต้นเมื่อตะกี้ครับเพื่อนๆ ตั้งเมล็ดไปอันนี้เราให้ดูพอเป็นสังเขปครับอันนี้คือจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงจะลดไปช่วยบำรุงครับ เจ้าปลวกครับ จุลินทรีย์เจ้าปลวก รดให้ชุ่มฉ่ำเลยครับ ครับเพื่อนๆสวนคุณชายปลูกไม้หลากหลาย ช่วงแรกครับ ช่วยแลกเปลี่ยนประสบการณ์กันได้นะครับ ช่วยได้เยอะครับ ต้องคุมแสลนอย่างน้อยแสลนพรางแสง ประมาณ 6 เดือนหรือครับครับเพื่อนๆ ช่วยฝากกดติดตามช่องด้วยนะครับสวัสดีครับเพื่อนๆ